มาเด้อค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มาเด้อค่ะ มากินข้าวนำกันเนาะค่ะเนาะ เลิกงานมากะหิวข้าวค่ะ มื้อนี้มีเมนูปลาทอดเด้อค่ะเด้อ กินไปแล้วครึ่งหนึ่งค่ะ แจ่วค่ะ แจ่วมาจาก แจ่วมาอันกับปลาทอดค่ะ อันนี้ก็ลวกผักค่ะ ลวกผัก มีผักบุ้งกับหน่อข่าเด้อค่ะเด้อ แซ่บเป็นตาหน่ายค่ะ ผู้ใดบ่ได้กินข้าวแลงมาเด้อค่ะเด้อ บ่มีโต๊ะนั่งกินข้าวค่ะ ห้องมันแคบค่ะ ก็นั่งกินจั่งซี้ล่ะค่ะ เลิกงานมา นั่งกินแบบบ้านๆ เฮานี่เนาะ ห้องก็สิเบิ่งรกแหน่เด้อพี่น้อง ขออนุญาตเด้อ แซ่บอยู่ค่ะ ผู้ใดบ่ทันลองก็ลองเอาไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อค่ะเด้อ แต่ว่ามื้อนี้ก็ซื้อสำเร็จแล้วค่ะ อยู่กับลูกชายค่ะ พอดีลูกชายไปออกกำลังกาย แม่ก็เลยกินก่อนค่ะ ผักบุ้งค่ะ ผักบุ้ง บำรุงสายตา เลิกงานมากางเกงก็บ่ทันได้เปลี่ยนนะคะเด้อ หิวแฮงค่ะ จุดทำงานค่ะ ลูกว่าแม่ไปออกกำลังกายกันเด้อ หรือว่าแม่กินก่อนเด้อ นี่เนาะค่ะ ชีวิตในเมืองกรุงเนาะค่ะ เฮ็ดงานตั้งแต่อายุ 17 18 ค่ะ ใช้ชีวิตเลยกับสาวโรงงานค่ะ มันจะ 20 กว่าปีแล้วบ่ เฮ็ดงานโรงงานนี่ค่ะ นี่ค่ะ ลวกผักบุ้ง กินกับน้ำพริกเด้อค่ะเด้อ แซ่บอยู่ค่ะ เลยบ่ได้กินข้าว กินข้าวแลงนำกันเด้อค่ะเด้อ เอาก้างออกก่อนค่ะพี่น้อง มันสิติดคอ แซ่บที่มันหิวเนาะบัดนี้ ไปเฮ็ดงานแต่เช้าๆ พู้นน่ะพี่น้อง ตื่นแต่ตี 4 กว่าๆ กลับมาก็ 6 โมงแลง หิวๆ ฮ้อนๆ เป็นกำลังใจให้คนที่ทำงาน เป็นสาวโรงงานเนาะค่ะเนาะ อย่าท้อนะคะ เฮ็ดต่อไป สู้ต่อไปค่ะ ชีวิตก็ต้องดำเนินต่อไปค่ะ ปลาทอดค่ะ แซ่บแซ่บ ค่ะ หน่อข่าค่ะ ข้าวกับน้ำพริกกับต้มผักลวกผักมันแซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย ถ้ากินของทอด มากินบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย ขออนุญาตบางครั้งก็ใส่มือ เด้อค่ะ พี่น้องอยู่ไกลอยู่ไกล บ่ว่าสิไปอยู่ทางประเทศในประเทศก็ดีค่ะ ข้าวแลงนำกันเด้อเด้อ เพิ่งเปิดช่องมาใหม่ก็ฝากเนื้อฝากตัวนี้เด้อค่ะเด้อ แซ่บค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะเนาะ คุณพี่น้อง อิ่มเลยล่ะค่ะ จั่งใดก็อย่าลืมซับสไครบ์ กดกระดิ่งกริ๊งๆ ให้แหน่เด้อค่ะเด้อ เป็นกำลังใจให้กันเฮ็ดคลิปต่อไปค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย ก็เป็นคลิปกินข้าวเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมีโอกาสไปข้างนอกก็สิถ่ายให้บรรยากาศข้างนอกให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายค่ะ